ตอนแรกที่แบบตะคริวกินก็เสียดายค่ะที่แบบ คือตอนแรกก็เริ่มรู้สึกแล้วค่ะว่ามันเหมือนแบบ มันเริ่มมาแล้วก็พยายามแบบไหวหรือเปล่าก็เลยพยายาม เหมือนเรียกหมอให้แบบฉีดสเปรย์ไปก่อนแล้วก็พยายามแบบ แล้วพอหลังจากนั้นพอวิ่งไปวิ่งมามันเหมือนแบบมันเกร็งขาเริ่มอะไรเงี้ยมันเริ่มไม่ได้แล้วค่ะก็เลยต้อง คือตอนแรกก็หันไปมองหน้าโค้ชว่าเอายังไงโค้ชก็บอกว่าแบบ คือเราก็ไม่ได้มองแค่เฉพาะรายการนี้ว่าเราจะต้องเป็นแชมป์หรืออะไรก็คือเราต้องมองถึง ข้างหน้าว่าเรายังมีรายการอื่นแล้วก็ ไม่ได้คิดมากเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เคยเหมือนถือว่าเราเคยเป็นแชมป์โลกแล้วรายการอื่นที่เรายังไม่เคยเป็นแชมป์แล้วก็อยากจะทำตรงนั้นนะคะ ก็ถือว่ารู้สึกเป็น น้ำใจนักกีฬาที่ถือว่าดีเหมือนกันค่ะ คือลินดาถือว่าแบบเป็นคนที่ ในนอกสนามก็คือก็รู้จักกันอยู่แล้วก็ทักทายกันตั้งแต่ก่อนแข่งก็ คือถือว่าอินโดก็ถือว่าแบบคือหนูกับอินโดในพวกประเภทหญิงเดี่ยวก็ถือว่าจะค่อนข้างสนิทกันก็ อาจจะด้วยความเป็นห่วงที่เขาก็เห็นว่าแบบหนูตะคริวกินเขาก็เลยแบบช่วยเหลือค่ะคือหลังจาก ที่นอนเปลแล้วก็ คือไปห้องหมอเขาก็ยังเข้ามาดูอะค่ะ ก็อยากจะบอกว่าก็ขอบคุณลินดาค่ะแล้วก็ขอให้เขาไป สิ่งที่เขาทำกับหนูอะค่ะก็ขอให้เขาส่งผลให้ถึงเขาแบบ มีผลงานที่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เขาสามารถเข้าถึงรอบ ตัดเชือกให้กับประเทศของเขาได้เพราะว่าหลังจากที่ถือว่าค่อนข้างใช้เวลาแบบ ถือว่านานนะคะที่กว่าจะมีหญิงเดี่ยวเข้าไปสู่ในรอบ semi-final ค่ะของอินโด ไม่เคยอะก็ถ้าตะคริวกินมันก็ตีไม่ได้แล้วอะ